เดี๋ยวเรามาดูกันที่บรรยากาศในตลาดทองคำกันก่อนนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวไปกันที่นายแพทย์กิจชรัตน์หิรัญยศิริประธานกลุ่มบริษัทแม่ทองสุข เอ็ม ที เอส Gold สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณหมอดูสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำก็เรียกว่าอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าท้ายๆสัปดาห์ก็มีการย่อตัวลงไปนะครับเอ๊ะเป็นการย่อเพื่อรอไปต่อหรือเปล่าสำหรับทองคำแล้วมีปัจจัยอะไรที่จะสนับสนุนในช่วงนี้ครับ
สำหรับปัจจัยที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องการที่เทขายทำกำไรเป็นช่วงๆของทองคำ
อือหือ
เรียกว่าเป็นช่วงที่ทองคำพักฐานหรือปรับฐานก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ยังถือว่าทรงตัวในเกณฑ์ที่ดียังอยู่ในระดับเหนือ สองพันเก้าร้อย เหรียญ โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเคลื่อนตัวระหว่าง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ เชื่อว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบเช่นเดิมนะครับ
อือหือ
ปัจจัยที่ส่งเสริมให้ทองคำยังคงแข็งแกร่งก็มาจากการที่ดอลลาร์ยังดูอ่อนค่าลง โดยค่าเงินดอลลาร์เองเนี่ยปรับตัวลดลงจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบริเวณดอลลาร์ index หนึ่งร้อยห้าจุดห้า มาที่ หนึ่งร้อยสามจุดห้า ในวันนี้นะครับ เรียกว่าดอลลาร์ index อ่อนตัวลง ซึ่งแน่นอนส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นผลจาก ภาวะที่ทรัมป์เนี่ยมีนโยบายต่างๆแล้วก็ทำให้มีคนว่างงานมากขึ้น
อือหือ
ตรงนี้ยังเป็นปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำสำหรับในสัปดาห์นี้ยังเชื่อว่ากรอบแนวรับบริเวณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย ในระยะสั้นสำหรับทองไทยน่าจะเป็นกรอบแนวรับระยะสั้น แนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับดังนั้นยังเชื่อว่ายังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบแล้วก็รอปัจจัยใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะเข้ามาเช่นตัวเลขเงินเฟ้อครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ทองเอ่อในเชิงของทองคำในต่างประเทศเนี่ยกลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยจะมีลักษณะเอ่อ ก็เก็งไปตามตลาดไหมหรือว่ายังไงดีครับคุณหมอฮะมองระยะกลางระยะยาวยังไงฮะ
ระยะกลางกับยาวยังเป็นลักษณะของการซื้อเก็บสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว
ครับ
บริเวณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย หรือสี่หมื่นหกพัน
อือฮึ
ถ้วนนะครับในระยะกลาง
ครับ
ทองของตลาดโลกเนี่ยบริเวณ สองหมื่น เอ่อ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
ในระยะสั้นน่าจะเป็นแนวรับที่ซื้อเก็บสะสมได้ดี ดังนั้นในเชิงของการลงทุนยังคงเน้นการซื้อเก็บเข้าเมื่อราคาอ่อนตัวไม่ไล่ราคาแล้วก็ขายทำกำไรในช่วงแคบก่อนครับ
อือฮึ อืมนะครับถ้าดูไปข้างหน้าอีกสักนิดหนึ่งครับว่าเอ๊ะปัจจัยที่อาจจะมีผลกระทบหรือเชิงบวกและเชิงลบของราคาทองคำนะถ้าดูในรอบสักหนึ่งเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่จะต้องจับตาหรือว่าอาจจะต้อง ดูเป็นพิเศษไหมครับคุณหมอ
จะมีสองปัจจัยหลักก็คือเรื่องของการเจรจาเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนว่า จะจบอย่างไรนะครับซึ่งถ้าสงครามจบลงเนี่ยน่าจะส่งผล
ครับ
ทำให้ราคาร่วงลงมาแต่น่าจะไม่ลึกนะครับซึ่ง
อือฮึ
เห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้น
อืม
โดยพอมีข่าวเรื่องการเจรจากันเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงมา
อือฮึ
ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่จะออกในช่วงสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้า
ครับ
ซึ่งก็โดยภาพรวมก็น่าจะมีภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับคนว่างงานมากขึ้นตรงนี้ จะเป็นปัจจัยที่มีทั้งบวกและลบต่อราคาทองคำ การลดดอกเบี้ยของเฟดก็ยังคงคงไม่ลดลงมาง่ายๆ
อืม
ดังนั้นโดยภาพหลักๆเนี่ยการลงทุนในทองคำในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าปรับฐานทำกำไรไปก่อนในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ครับ
อืมนะครับเอาละครับคุณหมอวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอกิจรัตน์ หิรัญยศิริจากแม่ทองสุข เอ็ม ที เอส Gold ครับ
อืมนะช่วงนี้ก็มีลักษณะของการทยอยซื้อสะสมนะฮะอาจจะราคาอาจจะผันผวนอยู่นะฮะในช่วงระยะสั้นนี้นะครับแต่ระยะกลางยาวก็มีสองปัจจัยนะที่จับตาดูว่าสงครามรัสเซียยูเครนหากว่าออกมาแล้วก็อาจจะยุติหรือไปในโน้มทางยุติเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาทองคำอาจจะลงระยะสั้นได้ขณะเดียวกันในช่วงระหว่างนี้ก็จะมีเรื่องอีกอันอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองนะฮะว่าเอ๊ะเงินเฟ้อจะออกมาอย่างไรก็อาจจะมีผลต่อการขึ้นลงของราคาทองคำไปด้วยเช่นกันนะครับ